ประวัติความเป็นมาของตำบลสตึก ในปี พ.ศ. 2490 ทางราชการได้ตั้งกิ่งอำเภอสตึกขึ้น และตั้งหมู่บ้านสตึก เป็นตำบลสตึก ประชาชนส่วนใหญ่พูดภาษาไทย อีสาน เขมร และส่วยตามลำดับ นับถือศาสนาพุทธ
สถานที่สำคัญของตำบลสตึก พระพุทธรูปใหญ่ สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา แม่น้ำมูล และเจ้าพ่อวังกรูด พระพุทธรูปใหญ่ หรือ พระพุทธปฏิมา สัตยาภิรมย์สตึก อุดมนิมิตร ราชมุนินทร์ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอำเภอสตึก เป็นพระยืนขนาดใหญ่ในสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา ตั้งอยู่ถนนสตึกสำราญ ริมฝั่งแม่น้ำมูล ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอสตึก พื้นที่โดยประมาณ กว้าง 50 เมตร ยาว 600 เมตร ตามแนวแม่น้ำมูล ออกแบบและจัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2542 แม่น้ำมูล เป็นแม่น้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ความยาว 640 กิโลเมตร พื้นที่ลุ่มน้ำ 69,700 ตารางกิโลเมตร มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาตอนใต้ของจังหวัดนครราชสีมา
ศาลเจ้าพ่อวังกูด เป็นศาลเจ้าพ่อที่ชาวอำเภอสตึกให้ความเคารพนับถือ และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
และที่สำคัญ ตำบลสตึกของเรายังมีสินค้าขึ้นชื่อ อย่างปลาร้าทรงเครื่อง และผ้าไหมอีกด้วย
สีไหนสีไหน
ผ้าหางกระรอก
ใช่อันนี้อาหารกระรอก
อ๋อแล้วแต่สี
ใช่
อันนี้เหมือนผ้าที่
นี่แหละผ้ายกดอกไอ้ที่ใช่
แล้วก็ค่อยเอาไปย้อมเหรอคะ
ใช่ อยากสีอะไรก็ไปย้อม อันนี้เราก็แล้วแต่ว่าอยากจะได้มัดหมี่แล้วก็ เอา
อันนี้ผ้าสโลงผ้าขาวม้า
จ้ะ อันนี้ผ้าขาวม้าเราทอเองนี่แหละ
เราเอง
นี่แหละทอเอง ค่ะของเรานะคะ ร้านปลาร้าทรงเครื่องแม่พบพร เราจะมีแบรนด์มีโลโก้ของเราเองนะคะ ปลาร้าทรงเครื่องของแม่พบพรเนี่ยเราทำเองนะคะ เป็นแบรนด์ของเราเองทำแบบโฮมเมดภายในครอบครัวพ่อแม่ลูกนะคะที่ทำขาย เราจะเน้นวัตถุในท้องถิ่นนะคะ วัตถุดิบที่เราจะเอามาทำจะเป็นปลา จากลุ่มแม่น้ำมูลปลาร้า เราจะเน้นพวกสมุนไพรนะคะ ที่มีคุณภาพเราค่อนข้างจะคัดตัวสินค้าที่จะมาทำนะคะ ในร้านของเรานอกจากมีปลาร้าทรงเครื่องแล้ว เราขายเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของปลาอยู่หลายตัวนะคะ อย่างเช่น ปลาร้าปลาช่อนนะคะ ที่เป็นตัวเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปลาร้าข้าวคั่วนะคะ
ปลาร้าข้าวคั่ว
ปลาร้าข้าวคั่วซึ่งหอมมากนะคะ
อ่า
ไม่เค็มนะคะ ไม่เค็มเอาไปทอดไปปิ้งไปย่างไปทำหลนได้อร่อยมาก แล้วก็ยังมีปลานิลนะคะ
อ๋อปลานิลปลาเค็มเหมือนกันปลาร้าปลาอ๋อ
ปลาร้าปลานิล ค่ะปลาร้าแล้วก็ยังมี ปลาดุก นะคะปลาดุกนี่คือประเภทปลานะคะ แล้วเรายังมีปลาส้ม ที่ร้านของเรานะคะ เราจะเน้นตัว เมียอ้วนๆอวบๆมันๆนะคะ ประเภทปลานะคะ เรายังมีปลาย่างซึ่งเป็นปลาของแม่น้ำมูลนะคะ ที่เราเอามาย่างแล้วเราขายนะคะ
อันนี้ปลานี่เราเฉพาะแค่จังหวัดแค่แม่น้ำมูลอย่างเดียวไหมครับ
ก็ในลุ่มแล้วในท้องถิ่นของบ้านเราใครทำเรารับ
อ๋อ เรารับมาเหมือนกัน
เราซื้อปลาจากท้องถิ่นของเรา
ครับครับ
วัตถุดิบในท้องถิ่นนะคะ ในท้องถิ่นของเรา